สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับแก้วน้ำจากกระดาษนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมแก้วเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับอันนี้น้องๆขอเข้ามาเยอะมากนะครับผมขอมานานแล้วนะครับผมพี่นนท์ไปย้อนไล่อ่านคอมเมนต์นะครับผมแก้วน้ำนะครับผมเยอะมากพี่นนท์เลยมาพับให้วันนี้นะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มพับกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเราไปพับกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมกระดาษ A4 สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอันนี้ของพี่นนท์จะเป็น21 คูณ 21นะครับผมความยาวความกว้าง21เซนติเมตรนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราพับครึ่งกระดาษนะครับ โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม โอเคครับพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเปิดออกมานะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะพับครึ่งของครึ่งนะครับเอาขอบด้านนอกมาพับเข้ามาชนขีดด้านในเลยนะครับในลักษณะนี้เลย โอเคครับผมเล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมพยายามพับให้ตรงให้เท่ากันนะครับผมทั้งสองข้างนะครับอีกข้างก็พับเข้าเหมือนกันเลยนะครับผม ถ้าพับตรงนี้ไม่ตรงนะครับผมเดี๋ยวแก้วเราออกมาไม่เท่ากันนะครับผมมันจะไม่สวยนะ โอเคเล็งได้ตรงนะครับแล้วก็รีดนะครับ โอเคครับผมนี่พอเราพับได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็พับครึ่งกระดาษแบบนี้อีกหนึ่งรอบนะครับผม โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็ ดันให้มันตึงก่อนนะครับผมปึ๊บ โอเคจากนั้นเราก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับเปิดออกมา เราจะเอาขอบด้านนอกนะครับผมพับเข้ามาชนขีดด้านในอีกแล้วนะครับแบบนี้เลย ปึ๊บ เล็งให้ตรงเหมือนเดิมนะครับผมขั้นตอนนี้นะมันจะได้เท่ากันนะครับ โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับจากนั้นเปิดออกมานะครับผมเอาขอบนี้นะครับ พับเข้ามาชนขีดที่เราเพิ่งพับไปเมื่อกี้นะครับผมในลักษณะนี้เลยนะครับพลิกมาแบบนี้ก็ได้นะครับผม โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ โอเคแบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมอีกข้างนึงก็เหมือนกันเลยนะครับ พับเข้าไปปุ๊บ เล็งให้ตรงขีดกลางนะครับ ขอบชนขีดกลางแบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นเราก็รีด นี่ก็เปิดออกมานะครับผมจากนั้นนะครับเราขอบนี้นะครับผมพับมาชนขีดด้านในนะครับแบบนี้เลย โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดนะครับผม โอเคนะครับผมพอได้แบบนี้ทั้งสองข้างแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็เอาข้างนี้ก่อนนะครับผมเปิดออกมานะครับเปิดออกมาปุ๊บ พับขึ้นไปชนด้านบนเลยนะครับผมในลักษณะนี้นะครับ นี่ ให้ชนข้างบนเลยนะครับผมขีดกลางยังตรงกันเหมือนเดิมนะครับ โอเคเล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับ ปึ๊บเปิดออกมานะครับผมปึ๊บนี่เห็นไหมมันก็จะแบ่งเป็น4ช่องนะครับผมเท่ากันหมดเลยนะครับโอเคจากนั้นนะครับผมด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับเปิดออกมาปุ๊บ แล้วเราก็พับด้านบนอันหนึ่งนะครับปุ๊บนี่แบบนี้นะครับจากนั้นนะครับผมเอาตัวนี้นะครับพับขึ้นไปนะครับผมชนเหมือนกันเลยนะครับ ทำสเต็ปเดิมเลยนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับผมขีดกลางก็ตรงนะครับ ด้านขอบก็ยังตรงนะครับผมจากนั้นเราก็รีดนะครับผม ปึ๊บนี่ให้เราทำการเปิดออกมานะครับนี่เห็นไหม มันจะเท่ากันหมดเลยนะครับผมทุกช่องนะครับนี่แบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับ ปึ๊บเราก็พับเรียงไปทีละช่องนะครับผมพับปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคนี่นะครับผมมันโค้งในลักษณะนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอามาติดกันในลักษณะนี้เนี่ยเป็นแก้วเลยนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดออกมานะครับเปิดกระดาษแผ่นนี้ออกมาแผ่นหนึ่งนะครับปึ๊บ จากนั้นนะครับผมเราก็นำกรรไกรมาตัดได้เลยนะครับตัดตามเส้นนี้เลยนะครับ ชึบโอเคครับผมนี่อันนี้นะครับผมอันที่เราตัดทิ้งนะครับเราให้เราตัดออกมา3ช่องนะครับ1 2 3นะครับผม ให้เราตัดออกมา3ช่องนะครับตัด ชึบโอเคอันนี้ก็ทิ้งได้เลยนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมให้เราเก็บไว้นะครับผม3ช่องอันนี้เดี๋ยวเราจะไว้พับตัวจับนะครับเป็นตัวจับของแก้วนะครับผมนี่โอเคจากนั้นนะครับผมเรามาตัดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับที่มีแผ่นเดียวนะครับผมตรงนี้ส่วนพับไม่ต้องตัดนะครับตัดตรงนี้นะครับผมให้เราตัดตามเส้นไปเลยนะครับผมตัดทุกช่องเลยนะครับ ปึ๊บนี่ครับผมนี่นะครับผมให้เราตัดในลักษณะนี้นะครับผมตัดทุกช่องเลยนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็มาตัดด้านข้างอันนึงนะครับผมตัดออกได้เลยนะครับ ชึบนี่แบบนี้นะครับผม นี่ให้เราตัดออกในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรานำกาวมาติดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ทาอันนี้ไปเลยนะครับผมอันที่เราตัดออกอันนึงนะครับ โอเคทาให้ทั่วนะครับผม ปึ๊บโอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับผมเราก็เอาอันด้านซ้ายนะครับมาติดประกบได้เลยนะครับผม ปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับ เราก็ติดให้แน่นนะครับผม โอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับผมนี่มันก็จะกลมในลักษณะนี้เลยนะครับผมเป็นเหลี่ยมสวยงามเลยนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็พลิกออกมานะครับผมเปิด กระดาษพวกนี้ออกได้เลยนะครับผมตัด ปึ๊บนี่เปิดออกในลักษณะนี้นะครับผมโอเคนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราเอากาวทาอันนี้เลยนะครับผมอันเมื่อกี้นะครับ ที่เราเอามาประกบนะครับผมทาอันแรกก่อนเลยนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราพับเข้าไปนะครับปึ๊บบีบตรงนี้นิดนึงนะครับผม ปึ๊บนี่พับเข้าไปในลักษณะนี้ตรงนี้มีกาวอยู่นะครับผมเราก็พับเรียงไปเรื่อยๆนะครับ เราเล็งแก้วเราให้วงกลมก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยๆพับลงไปทีละอันนะครับ ปึ๊บนี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ติดกับกาวให้แน่นปึ๊บ นี่ โอเคครับผมจากนั้นนะครับเราก็ทาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็ติดเรียงไปทีละอันนะครับผมปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ จากนั้นนะครับผมเราก็ติดกาวไปเรื่อยๆเลยนะครับ ปึ๊บ เราก็พับไปทีละอันนะครับผม ปึ๊บ นี่ ตอนติดนะครับผมเราก็เล็งแก้วให้วงกลมด้วยนะครับผมนี่ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่จากนั้นเราก็ติดได้เลยนะครับผมติดให้ครบทุกอันนะครับผมโอเค ปึ๊บโอเคครับผมนี่อันสุดท้ายก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็พลิกกลับมาปึ๊บนี่สวยงามเลยนะครับผมนี่กระดาษที่มันเลยมาเราก็ตัดออกนิดนึงก็ได้นะครับ นี่นะครับผมเราก็แต่งนะครับให้มันสวยงามมากยิ่งขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่สวยงามนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมเราก็ทำที่จับนะครับผมเป็นที่จับแก้วนะครับอันนี้นี่เองนะครับผมที่เราตัดไว้3ข้อนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราพับครึ่งนะครับ พับครึ่งแนวยาวเลยนะครับผมปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราพับครึ่งแนวยาวอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับให้เราทากาวไปตรงกลางนะครับผมให้มันยึดติดกันนะครับผม ปึ๊บ โอเคจากนั้นก็พับติดกันได้เลยนะครับ ปึ๊บโอเคนี่พอติดแล้วนะครับผมให้เราพับตามข้อได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะมี2ข้อนะครับนี่เห็นไหมกระดาษมันแบ่งเป็น3ส่วนนะครับให้เราพับตามส่วนเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บนี่นะครับผมให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะครับจากนั้นนะครับผมให้เราพับด้านข้างเข้ามาครึ่งเซนติเมตรนะครับ ปึ๊บนี่ประมาณนี้นะครับผมพับเข้ามาประมาณนี้นะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ปึ๊บนี่ ให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทากาวข้างบนกับตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาติดในลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่แบบนี้นะครับโอเค เราทากาวได้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคครับผม จากนั้นนะครับผมเราเอาอันบนนะครับด้านบนนะครับผมเราก็ติดด้านขอบเลยนะครับผมปึ๊บนี่ในลักษณะนี้แล้วก็บีบ ปึ๊บนี่นะครับผมให้เราติดขอบแบบนี้เลยนะครับ อีกอันนึงนะครับผมด้านล่างนะครับนี่ก็ติดประมาณนี้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหมสวยงามเลยนะครับผม เราก็บีบให้กาวมันติดก่อนนะครับปึ๊บ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมแก้วน้ำอันเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมพับไว้ตั้งโชว์ได้เลยนะครับผมนี่สวยงามเลยนะครับ นี่กระดาษแค่แผ่นเดียวนะครับผมพับเป็นแก้วน้ำน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่โอเค แล้วแต่ความชอบเลยนะครับผมใครชอบสีไหนก็พับสีนั้นนะครับผมนี่ก็สวยหมดเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ